ที่เราจะต้องมากรอกแล้วนะครับว่าชื่อที่อยู่ เอ่อ S D S in Thailand เนี่ยก็คืออยู่ตรงไหน กรอกในใบเล่มนะครับ เพื่อที่ว่าอันนี้ก็คือเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกนะครับผม นี่ครับนี่คือร้านนะครับรถของจอดเพียบเลยครับผมเนี่ย ตอนนี้ อ่าอันนี้ก็กรอกกัน กรอกกันไปเลยนะครับว่ากรอกแล้วพร้อมที่ที่จะจ่ายเงินนะครับ
टायर भी खुलवा के इसे पंचर वेंचर लगवा लो जो लोगों ने।
ใบนี้อันนี้คือ นี่คือบรรยากาศรอบนอกตอนนี้นะครับ ก็คือแดดกำลังโอเคครับผม แดดเริ่มออกแล้ว ฝนเริ่มจางหายไปแล้ว หน้าร้านก็ซ่อมกันไปข้างในก็ขายกันไปนะฮะ อันนี้เราก็จะได้รถกันแล้วนะครับ
Okay. This signature, your signature.
นี่
Your by here. Your uh, Delhi address, mm, Delhi address,
วันที่วันที่ เด
hotel address,
อ๋อ hotel address hotel address เหรอ this
this ho- uh, hotel address,
อ๋อ hotel address
อ๋อ name name of
room numbers, hotel name.
hotel ไอ้เจไอ ขอดูไอ้นั่น